ว่าไงเพื่อนรักเสี่ยยะจัดให้อีกแล้วครับผม เก๋งเล็กผ่อนถูกๆ งวด สี่พัน บาทตลอดสัญญา ออโต้ด้วย ชม สวัสดีครับเสี่ยยะบ้านท่าครับผม พบกับเสี่ยยะทั้งที่ ลูกค้าต้องได้รถดี รถสวย ไปแลนด์ทำมาหากินขนเงินขนทองครับนำเสนอเลย Honda Brio Amaze หนึ่งจุดสอง S ปีสอง ถูก สี่พัน บาทตลอดสัญญาครับผม นักเรียนนักศึกษาจบใหม่ภูมิรายได้น้อย เอาไปนี่คันนี้ สวยๆ ออโต้ด้วย นี่ เลขไมล์เก้าหมื่นโลจอติดให้เรียบร้อย แอร์เย็นเฉียบครับผม รถบ้านการันตีความสวยความเดิมตะคงตะเข็บเดิมหมด หัวนงหัวน็อตเดิมหมด รถบ่มีค่อยไข ห้อยแกะครับผม รถบ่เคยติดกงติดแก๊สด้านในเป็นเบาะหนังรอบคันครับผม ฟรีดาวน์ฟรีจอง บัตรใบเดียว เงินเดือน แปดพัน เก้าพัน ซื้อได้ รถรับประกันเลยบ่เคยติดกงติดแก๊สบอกแม่แรงคู่มือยางอะไรมีครบครับผม หัวนงหัวน็อตเดิมหมด สวยๆ เกษตรกรค้าขายรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนพ่อบ้านแม่บ้านรอปภขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับสิบล้อ นี่มาเอาโลดกับผม ดีกว่าตากแดดตากลมขี่มอเตอร์ไซค์คันนี้งวดผ่อนถูกๆสี่พัน ห้องเครื่องเดิมๆหัวนงหัวน็อตเดิมหมดบ่มีห้อยไขห้อยแกะ ระบบความปลอดภัยด้วยเบรก เอ บี เอส แผ่นกันความร้อน สติกกงสติกเกอร์ อยู่ครบกับ Honda Brio หนึ่งจุดสอง ปี สองพันสิบสาม ราคาขาย สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท พี่น้องที่เบิ่งเสี่ยยะอยู่แคปหน้าจอเสี่ยยะ แอดไลน์หน้าช่อง TikTok Facebook YouTube เอาส่วนลดไป สองหมื่น บาท เหลือขาย สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท งวดผ่อน สี่พัน บาทตลอดสัญญา เอฟ ซี มัก เอฟ ซี ชอบ พิมพ์คำว่าสุด พิมพ์คำว่าแจ๋ว แล้วขอหัวใจเสี่ยยะคนละหนึ่งดวง คอมเมนต์บอกที่รับชมจากจังหวัดอีหยังแน่ เดี๋ยวซุ่มแจกเสื้อ เอฟ ซี แฟนเพจไปให้ครับผม